ใครที่มาเจอนะคะ คลิปนี้นะ จะเป็น random สำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้โดยตรงนะคะ นิชาจะเปิดไพ่นะคะ จะเป็น อ่า มาดูว่าคุณเนี่ยกำลังจะเจออะไรอยู่นะ โอ้โห นกฟีนิกซ์ คุณเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ อืม รอบางอย่างเนาะ แต่บางอย่างที่ได้นั้นนะ มันกำลังจะได้แล้วล่ะ เป็นก้อนใหญ่ด้วย ถ้าแบบหลักแสนหลักล้านเนี่ยได้นะคะ โอ้โห ใบที่สอง สมบัติพัสถาน เป็นคนที่แบบมีครูบาอาจารย์ แล้วก็จะเป็นคนที่มีบุญ บุญบารมีเก่าอะเยอะมาก แล้วก็มันจะได้เร็วๆเนี้ย ได้แบบ ได้แบบ มัน มันแปลกๆมาก ขึ้นครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของคุณน่ะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของคุณไม่ขนลุก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของคุณเนี่ย เหมือนท่านแบบพยายามจะบอกว่า คุณรอมานานแล้ว รอที่จะได้บางอย่างเนี่ย ไม่รู้จะเป็นอะไร หรือเราอาจจะรอความรัก อยากแต่งงานเหลือเกิน อยากจะแบบมีคู่กับเขาเหลือเกินเมื่อไหร่นะคะ ก็คือกำลังจะได้แล้วนะคะ แต่ว่าต้องรอเวลานะ อย่างที่ท่านบอกนะคะ เป็นพระแม่ลักษมี บุคลิกดีราศีจับนะช่วงนี้นะคะ อ่อนน้อมถ่อมตน สิ่งที่คุณเป็นคนที่กตัญญู บางคนอะ สมมติบางคนไม่มีพ่อไม่มีแม่ คุณกตัญญูกับคนที่เขาทำดีกับคุณน่ะนะ หรือใครที่เขาทำดีกับคุณ คุณทำดีกับเขากลับเนี่ย คุณจะได้สิ่งที่คุณจะได้นะคะ เป็นผู้มีญาณหยั่งรู้ เป็นคนที่มี sixth sense มีสัมผัสพิเศษ แล้วก็เหมือนกับแบบต้องการที่จะรอคอยบางอย่าง ตรงนี้มันไม่ได้สักที มัน มันเมื่อไหร่มันจะได้ มันติดขัดบางอย่างนะ ขึ้นมาเป็นสุดท้ายอย่างที่นิชาบอก มันติดบางอย่างนะ มันขึ้นมาว่าให้คุณไปทำอย่างนี้ ถวายสังฆทาน ถวายเทียน ถวายน้ำมันพืชให้กับที่วัดนะคะ เพื่อในการเปิดทิศเปิดทางให้ ให้กับมันมีบางอย่าง บางอย่างที่เขากำลังปิดคุณอยู่ ปิดหูปิดตา ปวดหัว ปวดไมเกรน ปวดหลังเหลือเกินช่วงนี้ มันปวดอะไรไม่ ไม่รู้กระปิบกระปอยตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะ มันเดี๋ยวสะดุด เดี๋ยวได้เลือด เดี๋ยวอะไรอย่างนี้นะ มันจะมีการแบบอย่างนี้นะคะ นั่นคือสัญญาณบ่งบอกแล้วว่าคุณ คุณต้องไปทำบางอย่างแหละ หรือไม่ก็ถ้าเกิดใครไม่มีปัจจัยไปทำบุญให้นั่งสวดมนต์กรรมฐาน แล้วก็อุทิศให้กับเทวดาประจำตัวเยอะนะคะ เหมือนท่านมาบอกนะ คนที่ปกปักคุ้มครองของคุณนะคะ ขึ้นมาถ้าแรนดอมอันเนี้ยจะเป็น พระนารายณ์ทรงครุฑ พระพรหม อ่า พระตรี พระตรีสาม พระตรีมูรติได้ อ่า พระศิวะ พระศิวะ พระนารายณ์ พระพรหมได้ สายปู่ท้าวเวสสุวรรณได้นะคะ แล้วก็ปู่ท้าวเวสสุวรรณจะเป็นปาง ปางมนุษย์นะคะ ปางมนุษย์ท่านชอบน้ำอ้อยนะคะ ท่านชอบน้ำอ้อยมากนะคะ ครูบาอาจารย์ขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาช่วงนี้แรงมาก แล้วก็สมบัติพัสถานจะได้กลับมา แต่ต้องปฏิบัติตรงนี้ให้เขาให้ท่านนะคะ ถวายบุญให้กับท่าน แล้วคุณจะได้ทุกอย่างเลยนะคะ ฝากกดติดตามหัวใจแชร์แทนนะคะครูถ้าใครจะดูส่วนตัวนะคะ แบบเจาะลึกนะคะ หน้าโปรไฟล์ได้เลย เพราะนิชาจะดูแบบใช้เซนส์สัมผัสด้วย แล้วก็จะใช้แบบแก้กรรมในทางที่ถูกต้องที่ท่านมาบอกแต่ละเคสนะคะ เดี๋ยวนิชาต้องทำการดูดวงให้ลูกดวงก่อน ประมาณนี้ก่อนนะคะ ยังไงก็น้อมรับพลังงานนี้ไปนะคะ เดี๋ยวความรักเดี๋ยวจะมาเจาะให้วันหลังนะคะ สวัสดีค่ะ นามัสเตค่ะ